ไม่ ผมว่าเราหย่ากันเถอะ ผมขอพูดตรงๆเลยนะ ผมมีคนอื่นแล้ว ที่ผมกลับมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมคิดถึงคุณหรือครอบครัวอะไรหรอกนะ ผมแค่อยากจะมาเคลียร์ให้มันจบๆบ้านหลังนี้ผมก็จะไม่เอาเงินเก็บ400,000ผมก็จะไม่เอา ผมให้คุณกับลูกหมดเลย แต่ผมแค่ อยากมีชีวิตใหม่บ้าง
นี่มันเรื่องอะไรกันอะ คุณพูดจริงอย่างนั้นเหรอ นี่คุณกำลังจะบอกว่าให้เราสองคนหย่ากัน คุณหายหัวไป2 ปีอยู่ๆกลับมาก็มาพูดแบบนี้เนี่ยนะ ฉันน่ะอยู่ที่บ้านหลังนี้มาเป็น10 ปีคอยดูแลครอบครัวให้คุณแม่คุณคอยดูแลลูกให้ และอยู่คุณกลับมาบอกว่าคุณมีคนอื่นแล้วบอกว่าเราควรจบกัน นี่ คุณคิดว่าฉันจะยอมรับมันได้อย่างนั้นเหรอ
ไม่ เราสองคนไม่ได้รักกันแล้วไอ้ความรู้สึกพวกนั้นน่ะมันก็หมดไปตั้งนานแล้ว ไม่ คุณอย่าฝืนอยู่ต่อเลยนะ มันจะมีแต่ทำให้เรามีความรู้สึกเจ็บปวดมากขึ้น ผมไม่อยากทะเลาะกับคุณหรอก ผมอยากให้เราสองคนเนี่ยจบกันแบบดีๆ
จบดีๆอย่างนั้นเหรอน็อต คุณกำลังมีคนอื่น กำลังบอกหย่าฉัน มันไม่จบดีตั้งแต่คุณพูดเรื่องนี้แล้ว10 ปีเลยนะ ที่ฉันทุ่มเทกับครอบครัวของคุณ ดูแลทุกคนเหมือนเป็นคนในครอบครัวของฉันเอง แล้วดูสิคุณทำอะไร คุณจะมาบอกว่าให้เราจบกันง่ายๆแบบนี้เหรอ
คุณก็รู้ดีนี่ ว่าการแต่งงานของเราเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากความรักมันเป็นเพราะแม่ผมบังคับคุณแต่งงานกับผมและผมก็ยอมเพราะผมไม่อยากขัดใจท่าน และผมเนี่ย ก็ทนกับความอึดอัดแบบนี้มานานมากแล้วด้วย ผมอยากมีชีวิตเป็นของตัวเองผมอยากเลือกชีวิตของผมเองบ้าง
แล้วฉันล่ะ ฉันมีสิทธิ์เลือกอะไรเองบ้างได้ไหม ฉันเองก็โดนแต่งงานกับคุณเหมือนกัน แล้วฉันก็ต้องมาอยู่บ้านคุณคอยดูแลลูกดูแลครอบครัวคุณให้ ตอนเนี้ย คุณมีคนอื่น คุณอยากไปอยู่กับเขาแล้วก็บอกว่าให้ฉันเลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียวเนี่ยนะ ฉันมีสิทธิ์เลือกอะไรล่ะน็อต บ้านหลังเนี้ย ฉันสร้างมันมากับมือ จะให้ฉันยอมเดินออกไปง่ายๆได้ยังไง
ผมก็บอกคุณไปแล้ว ถ้าผมยังมีลูกติด เขาก็จะไม่เลือกผมไม่อยู่กับผม เพราะฉะนั้นผมเลือกแล้ว ผมจะออกไปแบบตัวเปล่า ขอแค่คุณเนี่ยยอมปล่อยมือผมไป
คุณใจร้ายที่สุด
พี่นิด เมื่อกี้พี่ได้ยินหมดแล้วใช่ไหม น็อตมันพูดว่าจะหย่ากับมาย
ก็เรื่องของผัวเมียเขา ถ้าเขาไม่รักกันแล้ว เขาก็ต้องหย่ากันไป ถ้าลูกอยากหย่า ฉันก็เห็นด้วยนะ
พี่พูดแบบนี้ได้ยังไง มายมันดูแลเรามาเป็นสิบสิบปีนะ ไม่เคยปริปากบ่นสักคำ แล้วพี่จะลืมบุญคุณมันง่ายๆแบบนี้เหรอ
ฉันไม่อยากยุ่งเรื่องนี้ เรื่องของหนุ่มสาว ฉันไม่ยุ่งละ ฉันจะไปตลาดก่อนละกัน
ฉันนอนคิดมาทั้งคืนแล้วนะ ถ้าเกิดเราสองคนรักกันจริง เราก็คงไม่ต้องมานั่งเถียงกันแบบนี้ สิ่งที่คุณพูด มันตอกย้ำฉัน ว่าฉันไม่ได้มีค่าอะไรสำหรับคุณเลย
ไม่ ผมไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ คุณมีค่า แต่ คือแค่ความรู้สึกของผมมันหมดไปแล้ว ผมฝืนอยู่ต่อไม่ได้
งั้นเราก็หย่ากัน ฉันจะไม่รั้งคนที่ไม่อยากอยู่กับฉันหรอกนะ ฉันจะขอลูกอยู่กับฉัน และขอเงินเพิ่มอีก200,000เป็น600,000เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่กับลูก
แล้วฉันกับน้าแกจะไปอยู่ที่ไหน บ้านหลังเนี้ยฉันอยู่มาตั้งแต่แกสองคนยังไม่ได้แต่งงานเลย แกจะยกให้มาง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะ
แม่ครับ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเช่าบ้านอยู่ก่อนครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยซื้อใหม่ ผมขอให้เรื่องทุกอย่างในวันนี้จบแค่นี้นะครับ ผมเหนื่อยมามากแล้วด้วย
แกเหนื่อยอย่างนั้นเหรอ แล้วหมายล่ะหมายเขาเหนื่อยกว่าแกตั้งกี่เท่า ตั้งแต่แกกลับบ้านมา แกก็พูดเอาแต่ว่าอย่าอย่าอย่า และแกก็จะย้ายไปอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ฉันถามแกหน่อยเถอะ ลูกผู้ชายอ่ะเขาพูดจาแบบนี้กันเหรอ
แม่ครับ ผมตัดสินใจไปแล้วนะครับ ผมอยากมีชีวิตเป็นของตัวเองบ้าง ผมไม่อยากยึดติดกับอดีตครับ
แล้วลูกล่ะ คุณจะอธิบายกับลูกว่ายังไง อธิบายว่า พ่อทิ้งเขา ไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นเหรอ
ไม่ ผมไม่ได้ทิ้งลูก ผมจะส่งเสียให้เขาทุกเดือนเหมือนเดิม แต่แค่ เราไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันอีกแล้ว
ก็ดี ก็ยังถือว่าคุณยังมีจิตสำนึกอยู่บ้าง ถ้าเราจะหย่ากัน ข้อตกลงทุกอย่าง ก็ต้องชัดเจน ฉันตกลงจะหย่ากับคุณ แต่ฉันมีข้อแม้ บ้านหลังนี้ โอนเป็นชื่อฉัน เงินสด600,000 บาท ต้องจ่ายเป็นเงินก้อนทีเดียวก่อนหย่า แล้วลูก ก็ต้องอยู่กับฉัน
ไม่ เรื่องบ้านนะผมจัดการให้คุณได้นะแต่เงิน600,000เนี่ยมันเยอะเกินไปตอนนี้ผมไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกนะ
ฉันบอกคุณไว้เลยนะ ว่าฉันจะไม่รับผ่อนเด็ดขาด ถ้าเกิดไม่มีเป็นเงินก้อน ฉันก็จะไม่หย่า
มาย แกเห็นฉันเป็นอะไรในบ้านหลังนี้น็อตแกจะโอนบ้านง่ายๆแบบนี้ให้มายได้ยังไงแล้วคนแก่สองคนล่ะแกจะให้ไปเช่าบ้านอยู่อย่างนั้นเหรอ
แล้วครอบครัวแม่เห็นมายเป็นอะไรในบ้านหลังนี้คะ มายเลี้ยงดูแม่กับน้ามาตลอดด้วยเงินของมายเอง แบบนั้นมันเรียกว่าอะไรคะแม่ลองคิดดูนะคะ
โอเค ผมจะหาทางเอาเงินมาให้คุณทั้งหมด ผมอยากให้เรื่องนี้มันจบไวๆ มาย คุณจะมาเก็บของของผมทำไมตอนนี้เราสองคนยังไม่ได้หย่ากันนะ
ฉันไม่อยากรอให้คุณเป็นคนเดินจากไป ฉันทำใจเอาไว้แล้ว
ทำไมคุณต้องเห็นผมเลวขนาดนี้ด้วย แค่เราสองคนเนี่ยไปต่อกันไม่ได้เฉยๆ
เพราะคุณไม่ได้อยู่ในวันที่ฉันร้องไห้ ไม่ได้อยู่ในวันที่ฉันต้องคอยดูแลทุกอย่างในบ้านหลังนี้ ทั้งๆที่ฉันเองก็มีสามี แต่เหมือนไม่มี คุณเลือกงาน เลือกแม่ เลือกคนอื่น ก่อนฉันกับลูกเสมอ
ผมไม่ได้เลือก แต่ผมแค่แบกรับทุกอย่างไม่ไหว แล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ก็เข้ามาในตอนที่ผมอ่อนแอมากที่สุด
คุณอ่อนแอเหรอ แต่ฉันต้องเข้มแข็ง เพราะฉันไม่เคยมีคุณอยู่ข้างๆ ฉันต้องแบกรับทุกอย่าง เพราะไม่มีใครให้ฉันพึ่งพิง แม้แต่สามีของฉันเอง
ผมไม่เคยอยากให้มันเป็นแบบนี้เลยนะ ผมก็แค่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่
คุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ ราคาที่คุณต้องจ่าย มันก็ต้องแพงหน่อยไหม เพราะฉะนั้นคุณต้องจ่ายมันให้ครบ ฉันไม่ขัดขวางคุณหรอกนะ แต่คุณจะจากไป โดยที่คุณไม่รับผิดชอบอะไรเลยไม่ได้
ได้ เดี๋ยวผมจะหามาให้คุณเอง ผมจะทำให้ทุกอย่างเนี่ย มันจบเร็วที่สุด
ทุกคนคะ คิดว่าสิ่งที่มายทำอยู่ตอนนี้ มันดีแล้วหรือเปล่าคะ ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ
น็อต แม่คิดดูแล้วนะลูกแกจะหย่าก็ได้แต่แกอย่าทิ้งนากับแม่นะลูก
แม่ครับ แม่แน่ใจเหรอครับ เมื่อวานแม่ยังไม่ยอมอยู่เลย
ก็เมื่อวานแม่ตกใจ แต่พอแม่มีสติและแม่ก็คิดดีๆแล้วถ้าแกไม่มีใจให้หมาย แม่ฝืนไปก็เท่านั้นแหละลูก
แม่ครับ ผมไม่เคยมีความคิดที่อยากจะทำร้ายใครเลยนะครับแม่ แต่ถ้าผมอยู่กับมายอีกอะ ผมรู้สึกอึดอัด เหมือนผมกำลังหายใจไม่ออกอยู่เลยครับแม่
เงินต้อง600,000นะลูกแล้วน็อตจะหามาจากไหน
ผมอาจจะต้อง ขายรถแล้วก็ไปกู้มาเพิ่มครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมต้องทำครับ
แล้วแม่กับนาจะอยู่ยังไงอะลูก ถ้าน็อต ทิ้งบ้านหลังนี้ให้มาย
แม่ครับ ผมจะซื้อบ้านหลังใหม่ให้แม่เองครับแต่แม่อย่าเอาเรื่องลูกมาบีบบังคับผมเลยนะครับผมแค่อยากจะออกจากตรงนี้
น็อตแล้วแกจะทิ้งลูกให้อยู่กับผู้หญิงคนนั้นหรอ
เขาไม่รับลูกหรอกครับนั่นคือเงื่อนไข ถ้าผมยังมีลูกอยู่ด้วยเนี่ยเขาก็จะไม่แต่งงานกับผม
น็อตแล้วลูกแกไม่มีค่าเลยสินะ
ผมก็แค่อยากมีชีวิตเป็นของตัวเอง ชีวิตที่ผมเลือกเองบ้างอะครับ
น็อตถ้าน็อตแน่ใจแล้วแม่ก็จะไม่ขวางแต่น็อตจำไว้นะลูกทุกทางเลือกมันมีราคาของมัน